Balloon Game เราแนะนำให้นายใช้ Amazing Balloon Physics Tool เพื่อที่จะให้ตัวนายนั้นลอยไปยังดวงจันทร์ หรือแม้กระทั่งดาวอังคาร ไอเดียเกมถือว่าน่าสนใจนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจโดยตรงมาจากการ์ตูน อัพปูซ่ามาม่าสองห่อการ์ตูนเรื่องนี้ดังมากนะครับในสมัยที่ผมเป็นเด็กน้อย เมื่อ 10 กว่าปีก่อนเว้ย และทางคนสร้างเกมเห็นว่า โอ้พระเจ้าไอเดียดีจังเลย ก็เลยก๊อปมานะครับทั้งหมดเลย ใช่แม้กระทั่งปกนะครับ ปกยังเป็นอัปปูซ่าบ้าพลังอยู่เลย ถ้าจำไม่ผิดเหมือนการ์ตูนเรื่องนี้ตอนจบน่าจะเป็น sad ending คือบอลลูนที่ผูกติดกับบ้านหลังนี้นะครับ แตกทั้งหมด บ้านหลังนี้ตกลงสู่พื้นดินนะครับคุณตาไม่มีเงินซ่อมบ้านนะครับ และทั้ง 3 คนนี้กลายเป็นขอทานตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าไม่มีบ้านอยู่ Oh my god, very sad ending guys. เฮ้ย ฝนหยุดตกดิ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณอาจจะได้ยินเสียงฝนที่background What the hell นี่แกเป็นใครเนี่ย โอ้ทำไมมันน่ากลัวจังเลย โอ้พระเจ้า ซอมบี้ขับ chopper ว่ะ กดคลิกเพื่อเป็นการใช้บอลลูน <laughs> แค่บอลลูนอันเดียวก็สามารถพาซอมบี้ขึ้นสวรรค์ได้แล้วเหรอ นี่ไงผมเจอบ้านแล้ว นี่เป็นบ้านของอัปปูซ่าบ้าพลัง เฮ้ย ฝนมึง ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ถือว่าเป็น ASMR แล้วกัน ASMR ฝนตกเว้ย คือคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ค้นหาคำว่าเสียงฝนตกที่หน้าต่าง เอาจริงๆ คุณไม่ต้องการเสียงพวกนี้เลยนะครับ เพราะคุณจะได้รับประสบการณ์แบบ 2 in 1 ในคลิปกู Oh my god อัปปูซ่าบ้าพลัง เฮ้ยเพื่อน นายกำลังจำลอง roleplay เป็นอัปปูซ่าบ้าพลังอยู่เหรอ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะเพื่อน เราจะทำให้บ้านหลังนี้มันลอยได้เว้ย เดี๋ยวดิ แล้วมันจะลอยได้ยังไงวะ จริง ๆ เราต้องแปะไว้บนหลังคาหรือเปล่า อย่างนี้มันลอยแต่พื้น <laughs> มันน่าจะลอยแต่พื้นเปล่าวะ แหมพวกนายนี่ไม่ได้เรื่องเลย เขาให้แปะบนหลังคาเจ้าพวกงั่ง เนี่ยเคยดูการ์ตูนไหม อัปปูซ่าบ้าพลัง roleplay มันลอยขึ้นบ้างหรือยัง ไม่ลอยเลย หนักเกิน สิ่งที่ตลกนะครับก็คือบอลลูนของผมเว้ย มันค่อยๆหายไป คุณเห็นไหมทุกครั้งที่ผมปักใหม่อย่างเงี้ยบอลลูนอันเก่ามันจะแตกแล้วมันจะหายไป และอย่างนี้กูจะ roleplay เป็นอัปปูซ่าบ้าพลังได้ยังไงแป๊บนึงมึงเจอกูกูซื้อ big balloon ก่อน Big Balloon Generator เฮ้ Roleplay game ไอ้ยังใหญ่โอ้พระเจ้าอย่างงี้สิอัปปูซ่าบ้าพลังมาแล้ว สุดยอดไปเลยดูเหมือนว่าบ้านมันจะเอียงแปลกๆนะนี่เจ๋งว่ะ แค่ลูกเดียวก็สามารถพาขึ้นไปได้ละอย่างนี้ต้องเอาอีกลูกหนึ่ง จัดไปเฮ้ยจะตกว้าวนี่ถือว่าเป็นสถานการณ์นะครับที่คุณตาจะต้องเผชิญในชีวิตจริงใช่คือสิ่งที่มันลอยขึ้นบนอากาศครับผมมันไม่ได้ลอยตรงๆไงมันลอยแบบเฉียงๆแบบนี้นะครับและคุณตานั้นจะต้องใช้ชีวิตเฉียงๆแบบนี้ตลอดทั้งชีวิตของเขาที่เขานั้นอยู่บนอากาศแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยตัวละครกูมันกระโดดเองเนี่ยเฮ้ยโอ้พระเจ้าไม่ ขอร้องโอ้โหอย่างนี้คุณตาตาย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ผมอยู่ไหน โอ้ตกลงพื้นแล้วเหรออะไรวะไม่เห็นเหมือนในการ์ตูนเลยว่ะไม่เหมือนจริงเลย เอาละได้เวลาทำตามเป้าหมายของเกมแล้วนะครับนี่กูเล่นมั่วอะไรอยู่วะตั้งนานเป้าหมายของเกมนี้นะครับก็คือการที่เรานั้น จะต้องใช้บอลลูนของเราก็ผมพาเรานะครับไปยังจุดต่างๆเว้ยนี่ดวงจันทร์อันนี้ดาวอังคารแล้วไปจูปิเตอร์เริ่มจากการที่เรานั้นจะไปดวงจันทร์ก่อนตอนนี้นะครับผมจะมีเพื่อนที่เป็นซอมบี้นะครับไปกับเราด้วยเฮ้ย อยู่นิ่งๆ โอเคกูเปลี่ยนนี่เป็นไง ตอนนี้นะครับผมได้ยานพาหนะครับผมที่จะพาผมนั้นไปสู่ดวงจันทร์แล้วผมจะเอารถคันนี้ไปขับที่ดวงจันทร์เว้ยถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับผมจะพยายามไม่ใช้ Giant Balloon เพราะว่ามันเป็นของเติมนะครับผมจะพยายามใช้ลูกโป่งธรรมดาก่อนและจะดูว่ามันสามารถนำพาผมนั้นขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ได้หรือเปล่า เฮ้ยนี่การ์ตูนใหม่คุณผู้ชมไม่ใช่เรื่องอัพนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องดาวคุณผู้ชมดาวมาคาลอฟซ่าบ้าบอลลูนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณผู้ชม นั่นดวงจันทร์หรือเปล่าไปยังดวงจันทร์ดิ ไม่นะ ไปยังดวงจันทร์เร็วมันอยู่ตรงนู้นผมจะพามันไปยังไงล่ะเนี่ยผมควบคุมมันไม่ได้เว้ยพากูไปยังดวงจันทร์ Fly me to the moon มันเหมือนมีของอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะเหมือนเราต้องสละยานแม่เปล่าวะ เอาละแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอดูองศาดีๆก่อนเอาละจังหวะนี้กระโดดลงไป กูเกลียดเกมนี้กูใช้เวลาครึ่งชีวิตนะครับกว่าจะบินไปถึง
No.
<gasps> ปึ้ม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 อโมกุสเหรอแม่เราต้องไปด้วยกันเพื่อน กูยอมสละบอลลูนยักษ์เลยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้แหละเราจะขึ้นไปดวงจันทร์ด้วยกัน <laughs> ฮ่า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 ผมจะทิ้งเขาไว้ตรงด้านล่างนี้นะครับและผมนั้นจะไปยังดวงจันทร์ตัวคนเดียวเอาละผมจะพยายามสแปมนะครับบอลลูนขนาดเล็กเพราะว่าถ้าเราไม่สแปมเนี่ยเดี๋ยวไอ้ดีที่มันแม่งอยู่ก่อนหน้านี้มันระเบิดแล้วมันจะชิบหายเอาโอเค จะถึงหรือยังยังไม่ถึงง่ายๆอ่ะเฮ้ยบอลลูนลูกใหญ่แตกไม่นะ ผม ไม่รู้อ่ะเป็นยานพาหนะที่แม่งไม่ดีเลยพอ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 เอาละรถคันนี้แหละแล้วก็หาองศาที่มันเหมาะสมแป๊บหนึ่งตรงนี้ถ้าเรามองขึ้นไป น่าจะเป็นไปได้อยู่น่าจะเป็นไปได้อยู่โอเคผมจะหวังพึ่งรถคันนี้แหละ <gasps> ข้างๆผม บังคับไปหามัน มันบังคับไปหามันไม่ได้อะ ทางเดียวนะครับที่ผมนั้นจะไปได้ก็คือการที่ผมหย่อนตัวกระโดดลงไปเว้ยแต่ปัญหาก็คือมุมกล้องมันเน่ามากเฮ้ยทำไมมันยิ่งไกลออกไปวะ แม่งมันไกลกว่าเดิม กลับไปที่เดิมจ้า กลับไปที่เดิม please โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งผมต้องหาองศาดีๆก่อนแม่งมองไม่เห็นเว้ยโอ้ยกูเกลียดมุมกล้องเกมนี้เอาล่ะผมว่าผมพร้อมสละยานแม่ โอ้ยโอ้ very sus คุณผู้ชมครับมีอโมกุสครับผมแม่งบินอยู่เหนือหัวกูเว้ยเอาแล้วไงบอลลูนไม่พอคุณผู้ชม เขากำลังจะตกลงมาตายฮ่าฮ่า เอาจริงๆก็ไม่ควรไปหัวเราะเยาะเขานะครับเพราะว่ากูก็ไม่รู้ว่ากูจะกระโดดขึ้นดวงจันทร์ได้หรือเปล่าหรือว่าสิ่งที่เขาสละไปตะกี้มันเป็นแค่ยานวะเป็นแค่ยานอโมกุสแต่ว่าตัวเขานั้นอยู่บนดวงจันทร์แล้วปัญหาหลักๆตอนนี้ของผมเลยนะคือผมไม่สามารถที่จะควบคุมทิศทางบอลลูนของผมได้เว้ยเหมือนกับว่าถ้าอากาศมันไปทางไหนมันแม่งก็ลอยไปทางนั้น <laughs> อยู่ที่ว่าพระเจ้านั้นจะนำพาฉันไปที่ไหนนี่แหละโอกาสครั้งสุดท้ายในชีวิตฉัน ฮึบ drop ตัว หลับตานะครับคุณมองไม่เห็นในสิ่งที่ผมนั้นกำลังทำอยู่เว้ยใช่หลับตาไว้ ดูนี่คุณผู้ชมแอดมินนะครับเขาเสก jetpack มาให้กับผมเว้ยใช่ผมไม่ได้เติมเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับนี่เป็นสิ่งที่แอดมินให้ผมมาและยังไม่พอ guys เขายังให้ถุงมือทานอสกูมาด้วยว้าว what a surprise นี่ลองดูหน่อย บินยังไงวะ โอเคกดคลิกค้างไว้เฮ้ยมันกากกว่าที่คิดคุณผู้ชมมันไม่ได้โกงขนาดนั้นน่ะเหมือนไอ้เครื่องนี้มันน่าจะเอาไว้ร่อนบังคับทิศทางตอนที่เราลงมากกว่าสุดท้ายแล้วคุณยังจำเป็นที่จะต้องใช้บอลลูนอยู่ดี ก็ถือว่าไม่โกงเกินไปนะหวัดดีเพื่อน นายจะใช้เครื่องบินบินไปดวงจันทร์อย่างนั้นเหรอ ตบ <laughs> ตบกลิ้งเลยกูมีถุงมือทานอสเฮ้ยหวัดดีซอมบี้ไปเราไปด้วยกัน ฉันจะพานายขึ้นไปสู่ดวงจันทร์เฮ้ย wait stop มึงทำอะไรเนี่ยฮะ อะไรเพื่อน The moon The moon โอ้โห โอกาสของกูมาแล้วคุณผู้ชมได้เวลา take off บินไปเลยได้ไหมได้แล้ว เอา เดี๋ยวผมได้แบชและฉันนั้นก็ได้ไอเทมใหม่แค่นี้เหรอ
สิ่งที่กูนั้นทำมาตั้งนาน โอเค ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะ กว่าที่ผมนั้นจะมาถึงดาวอังคารนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดอยู่นะตอนนี้ก็คือผมอยากจะแบบว่า ลอยไปยังจูปิเตอร์ก่อน ใช่ คือขึ้นไปสู่แบบชั้นที่มันสูงๆก่อนคุณผู้ชม และเรานั้นค่อยหย่อนตัวลงมาเว้ย นึกออกปะโอ้ชิบหายแล้วนี่กูอยู่ตรงชั้นล่างด้านล่างเหรอเนี่ย มันทะลุขึ้นไปไหม ไม่นะ อย่างนี้กูก็ชิบหายดิวะ มีทางเดียวแป๊บนึงใช้อันนี้ ยึดเกาะ no โอเค กูเกลียดเกมนี้มากๆคุณผู้ชม กูเกลียดโคตรๆ10 นาทีที่กูนั้นขึ้นมาบนดาวอังคารอีกรอบ และกูก็ติดตรงตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าเกิดรอบนี้กูยังไปต่อไม่ได้ กูเลิก กลายเป็นว่าตอนนี้ผมแม่งติดแงกอยู่ตรงนี้เว้ย กูควรทำยังไงดี เอาลูกโป่งยักษ์ช่วยดึง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เหมือนจะ work work ก็บ้าเนี่ย เฮ้ย ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ผมจะต้องทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ตัวเองก็ผมหลุดไปจากวงโคจรตรงด้านล่างตรงนี้ อย่างน้อยๆก็ให้นายนั้นฉลับออกมาสักนิดนึงก็ได้ ผมจะทำการสแปมลูกโป่งแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวกูจะออก ไม่ มันติดอีกแล้ว ติดอยู่ตรงนี้อย่างเดียวก็ไม่ไหวว่ะ ผมว่าเราจำเป็นที่ต้องออกจากตรงนี้คุณผู้ชม ฮึบ โอเค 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 พระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่กูได้มาอย่างนั้นเหรอ You kidding me? ใช้เวลานานมาก เพื่อที่กูจะได้สิ่งนี้ มันแค่ทำให้กูวิ่งเร็วกว่าเดิม โคตรกากเลย โอเคครับคุณผู้ชมครับ กูพอนะครับ พอแล้ว เกมนี้กินเวลาผมไปนะครับ เท่ากับการ์ตูนเรื่องอัปปูซ่าบ้าพลังเลย ชั่วโมงกว่า ถ้าเกิดคุณนะครับเป็นหนึ่งคนที่อยากจะ roleplay เป็นคุณปู่แล้วเราก็เกมนี้อาจจะตอบโจทย์คุณมากก็ได้ ลองมาเล่นดู